ก็สวัสดีด้วยครับทุกคน คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับ นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทางด้านหลัก หลักหน่วยล่างนะครับ ในสูตรนี้นะครับของวันนี้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้นะครับก็จะใช้นะครับทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะครับอ่า ก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลัก หน่วยล่างนะครับ เพราะฉะนั้นให้โฟกัสมาที่หลัก หลักหน่วยล่างนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็มาดูสถิติการเดินของ ตัวเลขนะครับ มันเริ่มเดินตั้งแต่งวด เก้าศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามมันเดินก็เอา สองสูตรนี้มาชนเด่นนะครับ ก็ชนที่หนึ่งกับศูนย์ ใช่ไหม ออก เก้าศูนย์ ต่อมางวดนี้อ่ะงวดนี้งวดงวดนี้เนี่ยสูตรที่สองเนี่ยมาเดินแล้วนะครับ อ่าชนได้ตัวเดียวงวดนี้ก็คือเลขเก้า ออกเจ็ดเก้า ต่อมา ชนได้เลขเจ็ดงวดนี้ตัวเดียวออก หนึ่งเจ็ด ต่อมานะครับชนได้เลขศูนย์ตัวเดียวออก หกศูนย์ ต่อมางวดนี้ชนได้สอง ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ทั้งสามสูตร ออกสี่สอง ต่อมาชนได้เลขหนึ่งตัวเดียวออกสามหนึ่ง ต่อมาชนได้เลขเก้าตัวเดียวออกแปดเก้า ต่อมา ชนได้เลขหนึ่งออกสองหนึ่ง ครับต่อมางวดล่าสุดก็ ชนสี่หกมันออก สี่หก นะครับ ก็ทีนี้นะครับมาดูวิธีการคำนวณ ของสูตรที่ สูตรที่หนึ่งนะครับนะ สถิติก็ถือว่าเดินดีเดินยาวนะครับทั้งสามสูตรเลยนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่ใช้ มาบวกกันก็จะเป็นตรงนี้ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่บวกบวกศูนย์บวกหนึ่ง บวกหก บวกห้า บวกหกบวกสองบวกสองและก็บวก หกคงที่นะครับ ตรงนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สามสิบสองนะ ก็คือสอง สองบวกสามเป็นห้า ครับ บวก หก เป็นหนึ่ง บวก เก้าเป็นศูนย์ ได้ตัวเลขออกมาแล้วสี่ตัวก็คือสองห้าหนึ่งศูนย์ตรงนี้ อ่า ต่อไป สูตรที่ สองนะครับ สูตรที่สองนะครับวิธีการคำนวณนะครับก็จะเป็นตรงนี้ ศูนย์ บวกสี่ บวกห้าแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับเขียนตัวเลขมาก็จะเป็นตรงนี้ นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับสิบแปด สิบแปด ก็คือแปดนะครับ แปดบวกสอง เป็นศูนย์บวกสองเป็นสอง บวกเก้า เป็นหนึ่ง ได้ตัวเลขออกมาแล้ว แปดศูนย์สองหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์สองหนึ่งสูตรที่สองตรงนี้ ต่อไป ต่อไปเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายสูตรที่ สาม นะครับ ก็วิธีการคำนวณนะก็จะเป็นตรงนี้สี่ บวกกันสองครั้ง บวกสี่ บวกสี่ บวกสี่ตรงนี้สองครั้ง บวกศูนย์บวกแปดสองครั้ง บวกเจ็ดตรงนี้ สามครั้ง บวกสองแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขมาก็จะเป็นตรงนี้ นะครับ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ก็คือสองใช่ไหมครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกแปด เป็นหนึ่ง บวกเจ็ด เป็นแปด วันนี้ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็คือ สอง สาม หนึ่ง แปดตรงนี้ส่วนที่สาม นะครับอ่าทีนี้ พอได้ทั้งสามสูตรแล้วก็เอามันมา ชนเด่นกันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันเท่าๆกันก่อนจะดูง่ายๆนะครับอ่ะ นะครับเอาทั้งสามสูตรเนี่ย มาชนเด่นกันนะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นในงวดนี้ออกมา สูตรสูตรที่หนึ่งก็ตรงนี้ สองห้าหนึ่งศูนย์ตรงนี้ สูตรที่สอง แปดศูนย์สองหนึ่งตรงนี้ สูตรที่สาม สองสามหนึ่งแปดตรงนี้ นะครับ ก็เอาทั้งสามสูตรเนี่ยมาชนเด่น ตัวแรก หนึ่ง ตัวที่สอง สองตัวที่สาม ก็คือเลขรอง ศูนย์นะเพราะว่าศูนย์มันชนกันสองสูตรแล้วก็ เลขอะไรต่อครับเลขแปดใช่ไหมแปดชน แปดชนสองสูตร ศูนย์ชนสองสูตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่ไม่ชนก็คือห้าก็ ตัดออกไปนะครับ สามไม่ชนใช่ไหมตัดออกไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ เราจะเอาตัวแค่ตัวที่มันชนนะก็คือ ชนมาก นะครับทั้งสามสูตรก็คือหนึ่ง สอง ชนสองสูตรเป็นตัวรองลงไปก็คือแปดกับศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับก็หลักสิบเนี่ยรู้แล้วนะครับ หลักหน่วยก็รู้แล้ว ลำดับต่อไปก็เอามา จับคู่กันนะครับก็จะได้สองตัวล่างนะครับในงวดนี้ อ่าอันนี้คือ สูตรสรุปทั้งหมดทั้งหมดนะครับอ่า หลักสิบใช่ไหมตัวนี้ใช้สามสูตร ชนเรียงมาได้เก้าหกลองศูนย์สามตรงนี้ หลักหน่วย ใช้สามสูตร ชนเรียงออกมาได้ตรงนี้ หนึ่ง สองลองแปดศูนย์นะครับ ก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยล่างตรงนี้มาจับคู่กันนะครับในงวดนี้ก็จะได้เป็น ชุดเน้นชุดรองชุดกันนะครับตามลำดับนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสองตัวล่างนะครับ อันนี้ยังไม่สรุปนะเพราะว่า <coughs> จะมี สูตรวิ่งล่างมาเพิ่มเติมนะครับมามา ชี้ชัดว่าในสิบหกชุดเนี่ยชุดไหนจะเป็นชุดเน้นในงวดนี้มากที่สุดนะครับ นะ ก็ อันดับแรกนะครับ ก็มาจับคู่หาชุดเน้นใช่ไหมชุดเน้นชุดไหนก็คือชุดนี้ตัวที่มาหนังสือตัวหนังสือใหญ่นั่นแหละ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็หก หนึ่ง หก สองอ่าอันนี้คือชุดเน้นนะครับในงวดนี้ ชุดเน้น สี่ชุดนี้นะครับ ชุดรองก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม สอง นะครับ ชุดรองอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ เก้า แปด เก้า แปด หก แปด แล้วก็ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ ชุดการสุดก็คือตัวหนังสือเล็กๆนี่แหละ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม ศูนย์ นะครับ อ่า ก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับ เน้น สี่ชุดนี้ ลอง แปดชุดนี้ กัน ท้ายสุดสุดท้าย สี่ชุดนี้นะครับ อ่า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ สอง ตัวล่าง นะ <coughs> ครับ อ่า ครับ ส่วน เลขวิ่งล่างนะครับ ก็รอ ก่อนนะครับ รอไปก่อนนะ เพราะว่า ตอนนี้มี มีแล้วสูตรหนึ่งนะครับ แต่จะต้องการอีกสักสูตรหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวเลขมันสอดคล้องกันนะครับ อ่ะ ก็ ตอนนี้ชุดเน้น ชุดเน้นสุดเนี่ย มันมี สี่ชุดนี้ใช่ไหมนะครับ ก็ รอเลขรอง เอ่อ รอเลขวิ่งล่างนะครับ เลขวิ่งล่างเนี่ย มันจะเป็นตัว บ่งบอกว่าในสี่ชุดนี้เนี่ย ชุดเน้นเนี่ย จะเป็นชุดไหนที่ เด่นที่สุดขึ้นมาในทันทีนะครับนะ ก็โอเคนะครับ หรือว่าถ้าใครรีบใจร้อนก็ ตอนนี้สี่ชุดนี้ใช่ไหม ชุดเน้นก็ไปจัดเลยนะครับ ชอบชุดไหน ชอบเก้า ก็ตรงนี้ เก้าหนึ่งเก้าสอง ชอบหกก็ตรงนี้ หกหนึ่งหกสองนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับสองตัวล่างรัฐบาลไทยในวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ รอเหลือเลขวิ่งล่าง สองสูตร แล้วก็จะสรุปปิดท้ายให้เลยนะครับ เร็วๆนี้นะครับนะ เลขบน สองตัวบนก็เหมือนกันนะครับ รอเลขวิ่งบนนะครับ แล้วก็จะสรุปให้เลยนะครับ สองตัวบน โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ สักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสองตัวล่างนะครับ อ่านะครับ สำหรับ นะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับสองตัวบน สองตัวบนนะครับก็สองตัวบนก็เหมือนเหมือนกันนะครับรอเลข วิ่ง บนนะครับอ่า รอเลขวิ่งบนว่าในสี่ชุดนี้นะครับจะเป็นตัวไหนที่ เน้นที่สุด นะครับอ่า แต่ตอนนี้ชุดเน้น เอ่อตอนนี้ชุดบนก็จะเป็นชุดนี้สี่ชุดนี้นะครับ ชอบเก้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด ชอบหก หกหนึ่ง หกแปดนะครับอันนี้คือ สองตัวบนนะครับ ก็รอเลขวิ่งบนแล้วก็เลขเอ่อรอหลักร้อยนะครับแล้วก็จะสรุปให้เลยนะครับ สองตัวบนแล้วก็ สามตัวบนนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้นะครับก็ <coughs> จะมีประมาณนี้นะครับนะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ